สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับเช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่ เก้า กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับขณะนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟ ธนบุรีนะครับ ธนบุรีนะธนบุรี เรามาที่ฝั่งธนนะครับนี่ก็เป็นอาคารสถานีนะด้านหน้าคือเป็นย่านนะครับ นี่ก็เป็นย่านสถานีธนบุรีนะ ที่เห็นนี่คือริ้วขบวนสามห้าหนึ่งนะครับธนบุรีราชบุรี ที่จะออกในช่วงเย็นนะครับ และมีคุณปู่ GK สี่ศูนย์หนึ่งสี่ นะ ขาใหญ่ย่านธนบุรีนะครับรู้จักสับเปลี่ยนนะ ตอนนี้ก็ขัดล้างทำความสะอาดริ้วขบวนรถนะครับ และคุณปู่ GK สี่ศูนย์หนึ่งสี่ ก็ สับเปลี่ยนนะเป็นหัวจักรสับเปลี่ยนจอดพักผ่อนอยู่นะครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับขบวนสามห้าหนึ่ง
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีธนบุรี เป็นขบวนรถพิเศษชานเมือง เลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ต้นทางจากสถานี นครปฐม ปลายทางสถานีธนบุรี
สองคันสั้นๆนะครับรถซอยนะ Feeder Train ขบวนที่ หนึ่งหนึ่งสองสี่ นครปฐมธนบุรี เข้าถึงปลายทางธนบุรีแล้วครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ขบวนหนึ่งหนึ่งสองสี่ถึงธนบุรีครับ เดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนนะไปเก็บริ้ว ที่โรงรถจักรต่อไปนะครับ และตอนนี้นะครับเรา move กันมาอยู่ที่ โรงรถจักรธนบุรีนะครับ ก็เป็นโรงรถจักรที่มีการเก็บและซ่อมบำรุงรถจักรไอน้ำอยู่ด้วยนะ ริ้วขบวน หนึ่งหนึ่งสองสี่ วิ่งเข้าโรงแล้วนะครับ รถเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ นะครับมีหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ เที่ยงนี้ยังมีรถจักรไอน้ำแปซิฟิก สองคันนะครับจอดอยู่นะ เปลี่ยนทางวิ่งแล้วนะครับไปวิ่งด้านฝั่งโน้นนะ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ขับรถเข้าสู่สถานีรถไฟธนบุรีในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถธรรมดาจากสายกาญจนบุรีนะครับ ขบวนที่ สองหกศูนย์ GEK สี่ศูนย์สองหก นะ สีใหม่สวยงามนะครับใหม่กริบใหม่กริบนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
สี่ ศูนย์สองหก
Attention please, welcome to Thonburi Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกศูนย์ ครับ สองหกศูนย์ จากน้ำตกถึงสถานีธนบุรี GEK สี่ศูนย์สองหก ทำขบวนมานะครับ โอ้โห สวยมาก โอ้อีกานี่เรียงกันเป็นตับเลยนะ ถอยเลี้ยวขบวนสองห้าเก้าไปที่ทางที่สามนะครับ ไปต่อกับเลี้ยวสามห้าหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดแยกของนะครับ รถจักรกับ ริ้วออกนะ ประมาณที่ด้านหน้าโรงรถจักรนะครับ ตอนนี้ GEK สี่ศูนย์สองหก เป็นตัวเปล่าเข้าโรงแล้วครับ รถเข้าไปเติมน้ำมันนะครับ และในตอนนี้นะครับ ดับเครื่องเรียบร้อย นิ่งสนิทเลยครับ สองตำนานที่ยังมีลมหายใจของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ โอ้โห สวยงามเลยนะ จอดพักแล้วนะครับ สี่ศูนย์สองหก นะ จอดเรียงหน้ากระดานนะ สวยเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็พามารับชมคุณปู่นะ สี่ศูนย์สองหก นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ